ครับ เข้ามาแล้วครับ นี่ครับผม โดนบ่โอ้โดนครับโดน โอ้ โดนบ่โอ้โดนครับโดน โอ้ ครับสวัสดีครับผมพ้อกันเช่นเคยครับช่องไทบ้านกล้วย channel ครับ มื้อนี้ก็ว่าสิไปคลองใหญ่พุ่นละครับ ตักยิงปลาใหญ่ ดูดูดูครับคลองนี้ครับ คลองนี้น้อยแต่ปลาช่อนมีปลาช่อนเฉยครับ ปลาช่อนครับผม อยู่คลองเลาะข้างถนนครับ ตัวบางใหญ่เลยเมื่อกี้นี่ ใส่ละ ปลาช่อน แอบเร็วแท้ ปลานิลเยอะๆครับ คือให้เข้าใต้สะพานละ ตื่นไม่ใหญ่นี่เมื่อกี้นี่ปลาช่อนเลย ปลานิล เยอะอยู่ปลานิล ปุด แต่อู้ฝุ่นเข้าใต้สะพานนี่ดีครับปลาช่อน ตื่นยายนี่ ปลานิลอยู่ใต้สะพานครับเพียบ เป็นพูง ตกใจไม่ใหญ่นี่ปลาช่อน ใส่วังโลยแหละครับคลองนี้น้อยครับ ปลานิลเป็นพูง เป็นพูงเป็นพูง คลองประมาณสองเมตรนี่แหละครับ <laughs> คลองเฮ็ดให้เฮ็ดหน้ากับเจ้า พอแล้วครับสิไปคลองใหญ่พอแล้วครับผม โอ้มีคนมาตกป่าเลยวันนี้ พอแล้วครับไม้ ลงข้างล่างพอแล้วครับ น้ำยังบ่ขึ้นหรอกครับผมมาเช้าอยู่ครับเก้าโมงแปดโมงเก้าโมงครับ น้ำน่าจะขึ้นเที่ยงครับมื้อนี้ นี่ครับไม้ครับ เอานี่แหละครับมื้อนี้โอ้ปลานิล ลอยลุงลุงขึ้นมาครับผม น้ำยังบ่ขึ้นหรอกครับผม น้ำขึ้นเที่ยงก็สิยิงปลานิลรอไปเรื่อยๆแล้วครับผม ปลานิลน้อย ตัวไข่ใหญ่ครับลอยเข้ามาครับ โอ้ตกใจ ตกใจลม เข้าตัวพ่อ หมุนติ้วๆเลยนั้น เนาะโดนแล้วครับ โดนแล้วครับ โอ้ไซส์ใหญ่เลยครับตัวนี้ อู้ลื่น เข้าหลัง น้ำก็ยังบ่ขึ้นครับสิบเอ็ดโมงแล้วครับ อาจจะขึ้นเที่ยง ปลานิลซะก่อนแล้วครับ ไซส์ใหญ่ โอ้โห ครับตัวปลา บิ๊กเลยครับบิ๊กเลยครับ ครับตัวปลา น่าจะ ครึ่งโลได้ครับ บกกลัวครับ สวยงามครับผมแต้มแรกแห้งหมานแล้วครับ มันเซียน
ของเด็กเล่นของเด็กเล่น
มันนะโอ้
เออของเด็กเล่นหัวหน้า
คักอยู่โอ้ซื้อเอาอย่างดีพอตัวนี้ จักจักร้อยจะซื้อนี่
จักว่าของเด็กหน่อย เด็กหน่อยมันซื้อมา
กันลั่นซื้อเอาตัวนี้ โอ้คักอยู่ ลูกดอกมัน
ว่าได้กินหลายเลยเด้ดอกนี่
โอ้ยสำนี้ก็ได้กินแล้วพวก
ดอกสั้นๆเนาะ
โอ้คือได้อย่างคักแท้นี่สิบสี่เมนูน้อยตินี่คือสิบห้า
ฮะ สิบห้า
โอ้เอาแบบมาตรฐานเลยเนาะ
มีเสริมพอ ว่าเอาเสริมเนาะไว้สับเนาะ
เออคักอยู่
เอา
เอา เอามันมันเด้อมื้อนี้เอา
ไอ้สะพอนปาก
แบกตัวใหญ่ขึ้นมาเบิ่งเนี่ย โอ้จะไปดักอยู่หันติโอ้มันก็ขึ้นแล้วมันน่ะมันกว้างกว่านี้
เออกว้างกว้าง
ปากอ่าวมันน่ะแม่นแล้วอ่ะ
ไก่แต่น้ำมัน
งามแท้ยิงซะบ่
โอ้ยฟังแค่นี้แล้วแล้ว
จมลิบอยู่แล้ว
เอ
ตัวให้ญ่เอาเพิ่นอยู่
ย ได้ขุดเอาแล้ว ผม
นี่ใหญ่ครับ ปลาใหญ่เข้ามาแล้วครับผมผมอยู่ฝั่งนะผู้ครับ ตัวบักใหญ่ครับ รู้จะถูกบ่ยิงอยู่ไกลเลย อยู่ฝั่ง ลอยเข้ามาดีกว่า โดนบ่โอ้โดนครับโดน โอ้ โอ้โดนครับโดน โอ้ โดดไปแล้วครับ โอ้ดึงนี่ หลุดบ่อย่าว่าได้หลุด ยังบ่หลุดครับยังบ่หลุด บอกวางครับพ่อก่อน ครับตัวปลาครับ ใช้ประมาณเกือบสี่โลเนี่ย ครับ เข้ามาแล้วครับ นี่นี่ครับผม โอ้ ทะลุอยู่บ่ล่ะ โอ้ว้าวหลุดซ้ำ โอ้ยหลุดซ้ำครับ หลุดไปแล้ว โอ้ย หลุดไปเลยครับ หมดทะลุครับติดเงี้ยงน้อยเดียวครับ ปลากระบอกลองดูครับ โอ้ยปวดโดน ครับผมเดี๋ยวผมจะขยับไม้ขึ้นไปข้างบนครับ ดูปลานิลอยู่ข้างบนครับ หาไม่ค่อยเข้าครับ สี่โมงแล้วครับผมนี่ก็เลย มาตั้งแต่แปดโมงเก้าโมงบ่ล่ะครับ ยิงปลาก็บ่ค่อยมาครับผม คลิปนี้ผมก็ จะขอยุติคลิปเพียงเท่านี้แหละครับ เพียงผมขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับเด้อขอบคุณครับ ยิงปลาใหญ่ก็ลุดขาดไปครับ เดี๋ยววันหลังที่มาแก้ตัวใหม่ครับหมายนี้ ตัวนี้ก็ตัวเล็กครับ